ผมยังตรึงราคาเหมือนเดิม แต่ลูกค้าใหม่ก็จะได้อะไรมากกว่า ติดก่อนประหยัดก่อนติดทีหลังประหยัดกว่า อันนี้ไม่จริงแล้วนะครับ โดยเฉพาะติดตั้งกับ Comsys Solar เพราะ Comsys Solar เราพัฒนาตลอดเวลาครับ อย่าง gen ก่อนที่ติดไปครับ จะเป็น AE Solar Tier วันเยอรมันจะเป็น สิบห้าทับสามสิบ เราเห็น insight ว่าลูกค้าเนี่ยคำนึงถึงเรื่องการประกันอย่างสูงเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเพิ่มคุณภาพครับ ผมยังตรึงราคาเหมือนเดิม แต่ลูกค้าใหม่ก็จะได้อะไรมากกว่า อันนี้ก็ต้องยอมรับจริง ๆ นี่เป็น AE Solar Tier วันเยอรมัน หกร้อยยี่สิบห้า สิ่งที่มากกว่าเดิมครับ คือประกัน สามสิบทับสามสิบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย และนี่คือสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้กับลูกค้าครับ มีอีกครับ และยังไม่จบนะครับทางนี้อีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวตกขบวนครับ Comsys Solar เตรียมไว้รองรับลูกค้าอย่างเต็มที่เราติดมาแล้ว พันห้าร้อย หลัง และตอนนี้คิวเนี่ยเริ่มแน่นมากแล้วนะครับ รีบเลยครับ เราผ่าน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เราใช้ทีมงานติดตั้งของเราเองครับ รีบจองได้แล้ววันนี้นะครับ